Welcome back to chigaboom วันนี้นะคะมันก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรก ดีใจมาก แต่ว่าตอนนี้คือกูง่วงมากเพราะเพิ่งตื่นเว้ย ใครบีบอะไรวะ ใครบีบอะไรอ่ะ โอเค นั่นแหละ ก็คือแบบมันเปิดเทอมวันแรกใช่ปะก็เลยแบบ เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นจิต ตื่นใจ ก็ตื่นมาตอนแปดโมง เฮ้ยเปิดเทอมแล้ว รู้สึกเหมือนยังแบบ คือมันยังรู้สึกเหมือนกูยังไม่จบ เพราะมันแบบมึงคือแบบกิจกรรมตอนจบมันก็ไม่มีใช่ปะเพราะว่าแบบ โควิดอะไรเงี้ย เจอเพื่อนก็เจอไม่กี่ครั้งเองรู้สึกว่าโอ้กูจบม หกแล้วเหรอวะ ก่อนจะเริ่มเรียนนะคะ เราก็จะมาบอกก่อนว่าเรากินอะไรตอนเช้า โอเค ก็จะมีเป็น โยเกิร์ตจึงแล้วก็มีนี้จึงซีเรียลนะคะ แล้วก็อันนี้แต่ว่าเป็นเหมือนแบบแช่แข็งอะเขาเรียกว่าอะไรนะ แก้วมังกร แต่เอาไปแช่แข็งมา มันจะได้แบบกินแล้วมันกรุบกรุบ
Relationship เป็น negative ทางด้าน
ทุกคนตอนนี้ก็เรียนจบแล้วคือ วิญญาณกูเหมือนหลุดแล้วอะมึงหลุดออกจากกายแล้วก็แบบเงี้ย คือวิชาที่กูเรียนตะกี้เนี่ยมันคือ fundamental econ เว้ยคือมันก็มีความแบบ เศรษฐศาสตร์อะมึงก็ ถึงเวลากินข้าวนะคะ ก็จะกินเป็นซาลาเปาวราพุย อุ้ย ออกมาหมดเลยอ่ะโอเค แล้วก็เป็นนม ล้อเล่นจะกินแบบดีๆ ไม่เข้า ต้องกินทีละอย่าง สวัสดีจ้า มาต่อกันดีกว่า นั่นก็คืออาจารย์ได้สั่งงานเรา คือให้ทำสภาพปัจจุบันของ Media Industry ใน Thailand ก็มาทำกันดีกว่า มึงคือกูเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลย โอ้ my god คือมึงไม่ต้องตกใจนะที่กูเปลี่ยนเสื้ออะไรเงี้ย คือพรุ่งนี้มึงก็จะเห็นเสื้อกูอะตัวเดิม เพราะว่ากูไม่อาบน้ำตอนเช้าค่ะ คือตอนเนี้ยแบบเป็นเวลาหกโมงครึ่ง คือแสงในห้องกูก็จะเป็นอย่างนี้ มึงมันสวยมาก คือมันเป็นแบบเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันมันดีนะเว้ย คือกูรู้สึกว่ากูมองแล้วกูชอบอะมึงมันแบบ กำลังนวลกำลังนวล ถ้าใครอยากดู room tour ก็ไปดูได้นะคะ อันนี้ก็คือกูอะทำงานเสร็จแล้ว เฮ้ยในที่สุดกูก็เสร็จ แล้วก็วันนี้นะคะ จะกินอันนี้เป็นข้าวเย็น ขอไปขอไป วันนี้คือกูตื่นแปดโมงครึ่งแล้วกูก็แสลนแตนจะถ่ายคลิป โอ้ my god แล้วคือกูถ่ายไปถ่ายมาแปดโมงห้าสิบแล้วกูกินอะไรไม่ทันแล้ว ตอนนี้ก็คือกินได้แค่ไข่ต้มนะคะกับ ตึงนม แต่กูกินอันนี้ไปแล้วก็ต้องเรียนแล้วค่ะไม่งั้นกูตุย ตอนนี้นะทุกคนเราก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จใช่ปะเพราะว่าเพิ่งเรียนเอ่อ intro math เสร็จ intro math ก็เหมือนแบบ แนะนำนิเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคาบเนี้ยคาบแรกเขาก็แค่ให้แนะนำตัวก็โอเคนะอาจารย์น่ารักอะไรอย่างงี้เออส่วนอาหารกลางวันนะคะ ของวันนี้เราก็จะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ทำไมมันดูไม่น่ากินเลยอะแต่ของจริงมันคือน่ากินมากเลยนะ
ช่วงต้นมกราเป็นเวลา
สมุนไพรนะคะ พืชชนิดต่างๆนะคะ
ทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาแค่หกโมงแต่ว่าฝนตกหนักมากอย่างที่ทุกคนเห็นก็เลยต้องมาเปิดไฟห้องนะคะ <laughs> คือวันนี้กูเรียน Aroma Therapy มึงว่าเป็นวิชาที่น่าสนใจมันมีความแบบใช้กลิ่นอะมึงในการบำบัดอะไรเงี้ยมึงมันก็ดูเก๋นะเว้ยแต่ว่ามันยังไม่ได้เริ่มเรียนไงคือวันนี้เขาก็แค่มาแบบแนะแนวอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆว่าเออเรียนอย่างเงี้ยอย่างงี้นะนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยอืม ตัดคลิปต่อดีกว่าวันนี้
Holiday. On a holiday.
Good morning, teacher.
ทุกคนวันนี้คือวันสุดท้ายวันศุกร์ของเรานะคะ วันนี้คือตารางเราแน่นมากตอนเช้าคือ แบบมันมีคลาสเอ่อ X Eng X Eng คือเป็นเหมือนแบบภาษาอังกฤษหนึ่งอ่ะเออนั่นแหละแบบให้เรามาเรียนภาษาอังกฤษอีกหนึ่งรอบ แล้วก็อันต่อมาจะเป็นคลาสชื่อว่าอะไรวะ
At nine.
Lang Com หรืออะไรประมาณนั้นนะ Human Com อ่ะซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเรียนเกี่ยวกับอะไรเว้ยคือตอนนี้คือแบบกินข้าวเช้าก่อนนะคะ นี่ค่ะ
Yes, of course.
เหมือนเดิมนะคะ
Okay, great. Boom and gay. Hi, hi too. Okay. Got seven. Are they a sing uh Korean singers, B T S and Got Seven?
I'm gay, hi.
Yes, correct.
Thanks for sharing.
Hi.
Hi. <laughs>
Thank you.
Yeah. And uh, anything else would you like to tell us? Boom, boom or boom or boom? How?
Boom. My name is Boom.
Boom. Okay, like boomerang, right?
Yes.
The first boom.
<laughs> Yeah, maybe like that. I don't know too. It's just like
Anything?
the thing that come up to my father hate.
Ah, okay.
Okay.
So pro probably when you were born, said, boom, here he is.
<laughs> Maybe. มึงคือกูเพิ่งเรียนแบบ X จบ คือแบบมันเป็นวิชาบังคับที่ใครที่เข้ามาเป็น freshman ของแต่ละคณะใช่ปะคือต้องเรียนหมดเลยเว้ยแล้วคือกูรู้สึกถึงความ ตุยเย่คืองานมันเยอะมากอะมึงคือกูแบบมึงขนาดครูเขาแค่แบบเออนิสิตคะมันจะมีงานนี้มันจะมีงานนี้กูแบบ <gasps> ตุยนะคะโอเคเราเรียนวิชาต่อไป
ครูชื่ออาจารย์วราพรหรือว่าครูพรนะคะ
สวัสดีค่ะครูพรหนูชื่อบูมนะ
ครูก็จะดูแล นิสิตทุกคนใน section ที่ ห้าของตอบมาก็ได้นะ
Hi.
วรวีค่ะ วรวี
Oh my god กูเอง
พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมครับ
ครับผม โอเค บูมเนาะชื่อเล่นชื่อบูมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับก็ถ้าพูดถึง Netflix เนี่ยก็ต้องนึกถึงความเป็นหนัง ความทำหนัง แต่บูมรู้สึกว่า Netflix เนี่ยมีอะไรมากกว่าหนัง ก็คือการที่ทำหนังหนึ่งเรื่องออกมาของ Netflix ใช่ไหมครับ มันจะสอดแทรกข้อคิดแล้วก็คติสอนใจลงไปด้วย ใช่ผมก็รู้สึกว่า Netflix เป็นแอปที่ดีในแอปหนึ่ง
โอเค ขอบคุณค่ะบูม
It just hurts. It hurts really bad.
รูปแบบนะ รูปแบบแรกคือแบบเรียกว่าการ
ทุกคนคะ ตอนนี้chigaboomได้เรียนจบแล้ว แต่กูเพิ่งจบ week แรกนี่นา